คิดทำแบบนี้ อายุยืนแน่นอน
คำบอกเล่าจากลุงวัย 87 ปี คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนถึงมีอายุยืนเกิน 80-90 ปีได้ ทั้งที่เขาไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่กลับมีชีวิตที่เรียบง่าย และยังยิ้มได้ทุกวัน วันนี้จะเล่าเรื่องของลุงวัย 87 ปี ที่แบ่งปัน 5 เคล็ดลับอายุยืนแบบไม่ซับซ้อน แต่เต็มไปด้วยพลังชีวิต ข้อ 1 ใจกว้าง ปล่อยวาง ลุงผมเคยพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจครับ ลุงบอกว่า ไม่ต้องเก็บทุกเรื่องมาใส่ใจหรอกลูก เพราะความโกรธมันทำให้เราตายเร็ว ตอนเด็กๆ ผมฟังแล้วก็แค่ยิ้มยิ้มไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ แต่พออายุเยอะขึ้น ผ่านเรื่องราวมาเยอะขึ้น ผมเริ่มรู้เลยว่า จริง เวลาที่เรายังหนุ่มยังสาว อะไรนิดอะไรหน่อย เราก็โมโหง่าย ใครพูดไม่เข้าหู ใครไม่ทำตามใจเรา เราก็เอามาคิด เอามาบ่น เอามานอนกอดไว้ทั้งคืน สุดท้ายไม่ใช่เขาที่ทุกข์ครับ แต่เป็นเราเอง ลองสังเกตสิครับ บางครั้งเรื่องมันจบไปแล้ว คนพูดเขาอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่เรานี่แหละที่ยังเอามาเก็บไว้ในใจ เหมือนสะสมหินก้อนเล็กๆ ใส่กระเป๋าไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันหนักจนแทบเดินไม่ไหว แต่ถ้าเราลองฝึกใจกว้างขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น คุณจะรู้สึกเลยว่าหัวใจคุณเบาลงจริงๆ เรื่องบางเรื่องไม่ต้องเก็บ เรื่องบางคำพูดไม่ต้องจำ เรื่องบางคนก็ไม่ต้องไปใส่ใจให้เสียเวลา เพราะพรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่อยู่ดี และเราจะได้มีแรงมีรอยยิ้มไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่าครับ ผมอยากชวนทุกคนลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้คุณกำลังเก็บอะไรไว้ในใจที่มันทำให้คุณหนักเกินไปหรือเปล่า แล้วถ้าวางมันลงได้ ชีวิตคุณจะเบากว่าที่เคยเป็นมากแค่ไหนครับ ข้อ 2 กินง่ายอยู่ง่าย ลุงข้างบ้านผม อายุ 87 ปีครับ ลุงเคยบอกผมว่า กินข้าวบ้านๆนี่แหละดีที่สุด ตอนนั้นลุงนั่งกินข้าวต้มกับผักต้ม น้ำพริกเล็กๆ ผมมองแล้วก็คิดว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า แต่พอถามลุง ลุงหัวเราะและตอบว่า อยู่มาถึงอายุขนาดนี้ เพราะกินแบบนี้แหละ จริงครับ เราอาจจะเคยคิดว่าต้องกินอาหารหรูหรา ต้องมีเมนูแพงๆถึงจะดี แต่ความจริงคือร่างกายเราต้องการแค่สิ่งพื้นฐานที่สุด ข้าว ผัก ผลไม้ น้ำสะอาด เท่านี้ก็อยู่ได้แล้ว สิ่งที่ทำให้สุขภาพเราเสีย ไม่ใช่ว่าเรากินจนไม่พอ แต่เพราะเรากินเกินไป กินหวานเกินไป มันเกินไป เค็มเกินไป งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า การกินผักผลไม้ กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง มันช่วยให้ลำไส้แข็งแรง หัวใจดี ลดโอกาสเกิดโรคเบาหวาน ความดัน หรือแม้แต่โรคมะเร็งบางชนิด ผมว่าความสุขของคนอายุ 45 ขึ้นไป ไม่ได้อยู่ที่การได้กินอาหารหรูหราทุกมื้อครับ แต่มันอยู่ที่เรายังกินเองได้ เคี้ยวได้เอง นั่งล้อมวงกับคนที่เรารัก แล้วหัวเราะกันได้ต่างหาก และถ้าเรากินง่ายอยู่ง่าย ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นด้วย ไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ต้องแข่งขันว่าใครหรูหรากว่าใคร แค่ได้กินของที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง และใจเราสงบ นั่นแหละครับ คือความสุขที่แท้จริงแล้ว ข้อ 3 ขยับร่างกายทุกวัน ลุงอีกคนที่ผมรู้จักครับ อายุ 70 กว่าแล้ว แต่เดินหลังตรงไม่ต้องใช้ไม้เท้า ผมเลยถามว่า ลุงมีเคล็ดลับยังไง ลุงยิ้มแล้วตอบง่ายๆว่า ก็ขยับทุกวันนี่แหละ ลุงไม่เคยเข้าฟิตเนส ไม่ได้ไปวิ่งมาราธอน ไม่ได้ยกเวทอะไรเลย สิ่งที่ลุงทำก็คือเดินรอบบ้านตอนเช้า กวาดลานบ้านตอนบ่าย ขุดดินปลูกผักบ้างเป็นบางวัน การขยับเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่กลายเป็นยาวิเศษ หลายคนเข้าใจว่าการออกกำลังกายต้องใช้เวลาเยอะ ต้องไปฟิตเนส ต้องเสียเงิน แต่ความจริงคือ ร่างกายเราต้องการแค่การเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง เดิน กวาดบ้าน ล้างจาน ยกของเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ก็ช่วยได้แล้ว สิ่งสำคัญคือทำทุกวัน พอเราได้ขยับทุกวัน กล้ามเนื้อก็ยังได้ใช้งาน เลือดไหลเวียนดี ข้อต่อต่างๆ ไม่ติดแข็ง กระดูกไม่เปราะง่าย และที่สำคัญคือ สมองก็สดชื่นขึ้นด้วยครับ มีงานวิจัยยืนยันว่า แค่เราเดินเร็วๆ วันละ 30 นาที ความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน ก็ลดลงชัดเจน แถมยังช่วยลดโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าออกกำลังกายคือเรื่องใหญ่โต เริ่มจากเล็กที่สุด ขยับร่างกายให้ได้ทุกวัน เดินเล่นรอบบ้าน จัดสวน รดน้ำต้นไม้ นี่แหละครับ การออกกำลังกายที่แท้จริง สุดท้ายแล้ว สุขภาพดีไม่ได้มาจากอะไรยิ่งใหญ่ แต่มาจากการขยับเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน ข้อ 4 หัวเราะให้บ่อย ร้องไห้ให้น้อย ลุงคนเดิมครับ อยู่กับลุงทีไร ผมสังเกตเห็นว่าลุงยิ้มง่าย หัวเราะบ่อย ไม่ว่าพูดเรื่องอะไร ก็จะหาทางแซว หาทางทำให้เบาลงได้เสมอ วันหนึ่งผมเลยถามลุงว่า ลุง ทำไมดูมีความสุขจังเลยครับ ลุงหัวเราะและตอบว่า หัวเราะทีหนึ่งยืดอายุไปอีกวัน คำพูดสั้นๆ นี่แหละครับ แต่มีความหมายลึกซึ้งมาก เพราะในชีวิตจริง เราหนีปัญหาไม่พ้นหรอกครับ เครียด มีหนี้ มีโรค มีเรื่องครอบครัวบ้างเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือ เราจะรับมือมันยังไง ถ้าเลือกจมอยู่กับความทุกข์ ใจเราก็หนัก สมองก็เครียด แต่ถ้าเลือกหัวเราะกับมัน หาทางผ่อนคลาย ใจเราก็เบา วิทยาศาสตร์เองก็ยืนยันนะครับ เวลาเราหัวเราะ สมองจะหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุข มันช่วยคลายเครียด ลดความดันโลหิต ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น แถมยังเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย บางทีเราไม่ต้องหาสูตรลับสุขภาพจากที่ไหนไกลเลยครับ แค่เปิดใจให้หัวเราะง่ายขึ้น หยุดเก็บเรื่องทุกอย่างมาคิดเป็นจริงเป็นจัง ชีวิตมันก็เบาแล้ว ลองคิดดูสิครับ แทนที่จะนั่งเครียดกับเรื่องที่แก้ไม่ได้ ทำไมไม่ลองเปิดเพลง ฟังตลก หรือคุยกับเพื่อนที่ทำให้เราหัวเราะได้บ้าง หัวเราะให้บ่อย ร้องไห้ให้น้อย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอเรื่องเศร้านะครับ แต่เราจะไม่ยอมให้มันเอาชีวิตเราไปทั้งวัน เพราะสุดท้าย เสียงหัวเราะที่คุณให้ตัวเอง คือยาวิเศษที่หาซื้อไม่ได้จริง ๆ ครับ และ 5. รู้จักขอบคุณและให้ความรัก ฟังดูเล็กน้อย แต่เชื่อไหมครับ คนที่อยู่รอบตัวรู้สึกดีขึ้นทันที แล้วบรรยากาศในบ้านมันก็เปลี่ยนเลย เพราะคำว่าขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือพลังงานบวกที่ทำให้คนฟังรู้สึกมีค่า และทำให้คนพูดหัวใจอ่อนโยนขึ้นด้วย ในวัยชรา เราอาจจะไม่ได้มีแรงมากพอจะช่วยลูกหลานเรื่องใหญ่ ๆ แล้ว แต่สิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ ก็คือการขอบคุณและการให้ความรัก งานวิจัยจำนวนมากยืนยันตรงกันว่า คนที่มีความสัมพันธ์อบอุ่น มีครอบครัวหรือเพื่อนที่รักและเข้าใจ มักจะมีอายุยืนกว่าคนที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เพราะความรักและความผูกพันคือยาวิเศษที่ช่วยให้ใจเราแข็งแรง และเมื่อใจแข็งแรง ร่างกายก็จะตามไปด้วย บางครั้งเราอาจจะลืมง่าย ๆ ว่าคนใกล้ตัวก็เหนื่อยเหมือนกัน ลองพูดคำเล็กๆ อย่างขอบคุณบ่อยขึ้น หรือกอดลูก กอดหลาน กอดคู่ชีวิตให้แน่นขึ้น คุณจะเห็นเลยว่า รอยยิ้มของเขาคือของขวัญกลับมาที่มีค่ามากครับ และที่สำคัญ การรู้จักขอบคุณทำให้เรามองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตมากขึ้น แทนที่จะจมกับสิ่งที่ขาด เราจะเริ่มเห็นว่า จริง ๆ แล้ว เรายังมีอะไรให้รัก ให้ภูมิใจ ให้ยินดีอยู่เต็มไปหมด ดังนั้นครับ อย่าลืมขอบคุณกันบ่อยๆ อย่าลืมให้ความรักในทุกวันที่ยังมีโอกาส เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือความสัมพันธ์อบอุ่นนี่แหละ ที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายของเรา มีความสุขที่สุดครับ อายุยืนไม่ใช่แค่การนับจำนวนปีที่อยู่ แต่คือการอยู่ให้มีความหมาย และมีความสุขในทุกวัน